สวัสดีครับ ผมนายปฏิทัศน์พรเดชนักศึกษาปีที่หนึ่งครับเลขที่สี่ครับผม ก็วันนี้จะมาสรุปเรื่องระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ระบบไหลเวียนเลือดนะครับ แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อใหญ่นะครับ หนึ่ง. หัวใจ สอง. หลอดเลือด สาม. เลือดครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสรุปแค่หัวใจแล้วก็หลอดเลือดครับผม หัวใจแบ่งออกเป็น สี่ ห้องนะครับ ได้แก่ หนึ่ง. หัวใจห้องบนขวานะครับ มีหน้าที่รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากร่างกายนะครับ สองนะครับ หัวใจห้องล่างขวานะครับ มีหน้าที่รับเลือดจากห้องบนขวาและนำเลือดนั้นไปฟอกที่ปอดนะครับ สามนะครับ หัวใจห้องบนซ้ายนะครับ เป็นห้องหัวใจที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ และมีหน้าที่รับเลือดจากปอดและนำเลือดนั้นส่งไปหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ สี่นะครับ หัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ เป็นหัวใจที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีผนังหัวใจที่หนาแน่นที่สุดนะครับ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดนะครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ครับ ต่อไปนะครับคือลิ้นหัวใจนะครับ มีหน้าที่ควบคุมทิศทางการไหลเวียนของเลือดนะครับ แล้วก็ลิ้นหัวใจนะครับ แบ่งเป็นสี่ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง. ลิ้นไตรคัสปิดนะครับ มี สาม แผ่นประกบกันอยู่นะครับ อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและหัวใจห้องล่างขวาครับสองนะครับ ลิ้นไบคัสปิดนะครับ มี สอง แผ่นประกบกันอยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาซ้ายแล้วก็หัวใจห้องล่างซ้ายนะครับสามนะครับ ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาร์นะครับ มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สาม ถุงนะครับ ประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวาและหลอดเลือด pulmonary artery นะครับผม สี่นะครับ ลิ้น เออออติกเซมิลูนาร์นะครับ มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ ประกบไอ้สามถุงประกบกันนะครับ อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและหลอดเลือดเอออตานะครับผม ครับต่อไปนะครับ หลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดมีหน้าที่ลำเลียงเลือดเข้าออกจากหัวใจและส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ หลอดเลือดนะครับ แบ่งออกเป็น สาม ชนิดนะครับ ได้แก่ หนึ่ง. หลอดเลือด artery นะครับนำเลือดออกจากหัวใจครับผมสองนะครับ หลอดเลือด vein นะครับนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจนะครับผมสามนะครับ หลอดเลือดฝอยนะครับ เชื่อมระหว่างเชื่อมต่อระหว่าง artery และ vein นะครับ ซึ่งอยู่ตามบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆ ของร่างกายครับผม ครับต่อไปนะครับคือหลอดเลือด artery นะครับ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจนะครับ ส่วนใหญ่มีออกซิเจนที่สูงนะครับ ข้อยกเว้นนะครับ คือหลอดเลือด pulmonary artery นะครับ คือหลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดออกจากหัวใจห้องล่างขวาไปปอดนะครับ ซึ่งเป็นเลือดที่มีปริมาณแก๊สในเลือดต่ำครับผม ครับ ต่อไปคือลักษณะของหลอดเลือด artery นะครับ มีลักษณะผนังหนาแข็งแรงครับ ไม่มีลิ้นกั้นในหลอดเลือดนะครับ หลอดเลือด artery นะครับ แบ่งออกเป็น สาม แบบได้แก่ หนึ่ง. Aorta นะครับ อยู่ใกล้หัวใจที่สุด และขนาดใหญ่ที่สุดครับผม สองนะครับ artery นะครับ พบระหว่างกล้ามเนื้ออวัยวะต่างๆ ครับผม สามนะครับ arteriole นะครับ แตกแขนงมาจาก artery มีขนาดเล็กที่สุดนำเลือดสู่หลอดเลือดฝอยครับผม ครับ ต่อไปนะครับคือหลอดเลือดเวนนะครับ หลอดเลือดเวนคือหลอดเลือดที่นำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจส่วนใหญ่ออกซิเจนต่ำนะครับ ยกเว้นหลอดเลือด pulmonary vein นะครับ เป็นหลอดเลือดที่จะนำเลือดจากปอดเข้าสู่หัวใจนะครับ ต่อไปนะครับลักษณะของหลอดเลือดเวนนะครับ มีผนังบาง มีลิ้นกั้นในหลอดเลือดนะครับ เพื่อป้องกันการที่เลือดไหลย้อนกลับนะครับ นอกจากนี้แรงดันในหลอดเลือดเวนนะครับ ต่ำมากๆ จึงต้องอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อบริเวณหลอดเลือดนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันในหลอดเลือด และจะสามารถลำเลียงเลือดกลับเข้าสู่หัวใจได้ครับผม หลอดเลือดเวนนะครับ แบ่งเป็นได้ สาม แบบนะครับ ได้แก่หนึ่งนะครับ เวนคานาวานะครับ เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และอยู่ใกล้หัวใจครับผมสองนะครับ เวนนะครับ พบตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆครับผมสามนะครับคือเวลูนะครับ รับเลือดมาจากหลอดเลือดฝอยนะครับ และส่งเลือดต่อไปให้กับหลอดเลือดเวนนะครับ เป็นหลอดเลือดเวนที่มีขนาดเล็กที่สุดครับผม ต่อไปนะครับคือหลอดเลือดฝอยนะครับ หลอดเลือดฝอยคือหลอดเลือดที่เชื่อมระหว่างหลอดเลือด artery และหลอดเลือดเวนนะครับ ซึ่งอยู่ตามบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งหลอดเลือดฝอยเนี่ยมีผนังบางมากนะครับ และแลกเปลี่ยนแก๊สโดยการแพร่ครับผม ครับ ต่อไปเป็นการลำเลียงเลือดเข้าออกของหัวใจนะครับ เริ่มจากหลอดเลือด superior vena cava นะครับ และ inferior vena cava นะครับ จะนำเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเข้าสู่หัวใจห้องบนขวานะครับ จากนั้นหัวใจห้องบนขวาจะบีบตัวให้เลือดไหลลงห้องล่างขวานะครับ ลิ้นไตรคัสปิดจะเปิดออกเพื่อให้เลือดไหลผ่านไปยังห้องล่างขวานะครับ และเมื่อห้องหัวใจห้องล่างขวาบรรจุเลือดจนเต็มนะครับ ลิ้นไตรคัสปิดก็จะปิดเพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับของเลือดนะครับ หลังจากนั้นหัวใจห้องล่างขวาจะบีบตัวและให้ลิ้นหัวใจ pulmonary semilunar นะครับ ก็จะเปิดออกเพื่อให้เลือดไหลผ่าน pulmonary artery และเลือดก็จะถูกลำเลียงไปที่ปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ แล้วปอดก็จะทำให้เลือดกลายเป็นเลือดแดงนะครับ และถูกลำเลียงโดยผ่าน pulmonary vein เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายนะครับ เมื่อหัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดจนเต็มนะครับ ก็จะบีบตัวลิ้นหัวใจไตรคัสปิดจะปิด เอ้ยจะเปิดออก เลือดก็จะเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ เมื่อเลือดเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้ายจนเต็มนะครับ ลิ้นไบคัสปิดจะปิดเพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับนะครับ จากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายก็จะหดตัวเพื่อให้ลิ้น aortic semilunar นะครับ เปิดออกและเลือดจะไหลไปยังหลอดเลือดเอออร์ตานะครับ และลำเลียงเลือดไป สู่เอ้ยลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ และสารต่างๆ จนกลายเป็นเลือดดำ จากนั้นก็จะกลับเข้ามาหลอดเลือด superior vena cava นะครับ แล้วก็ inferior vena vena cava นะครับ อีกครั้ง ครับ ต่อไปคือความดันเลือดนะครับ เครื่องวัดความดันนะครับคือ sphygmomanometer นะครับ ความดันเลือดปกติของผู้ใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบทับแปดสิบ นะครับ ร้อยยี่สิบ คืออะไร ร้อยยี่สิบ คือค่าความดันขณะที่หัวใจเริ่มบีบตัวนะครับ ส่วน แปดสิบ คือค่าความดันขณะที่หัวใจคลายตัวครับผม หากความดันสูงหรือเท่ากับ ร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ นะครับ คือความดันโลหิตสูงครับ หากความดันต่ำกว่า เก้าสิบทับหกสิบ คือความดันโลหิตต่ำครับผม ปัจจัยที่มีผลต่อความดันเลือดนะครับ ได้แก่ หนึ่ง อายุครับ ยิ่งอายุมากยิ่งความดันโลหิตสูงครับ ยิ่งอายุน้อยยิ่งความดันโลหิตต่ำครับผม เพศนะครับ เพศชายนะครับจะมีความดันโลหิตสูงกว่าเพศหญิงนะครับผม น้ำหนักนะครับ ยิ่งน้ำหนักมากยิ่งมีความดันโลหิตสูงครับผม อารมณ์นะครับ ถ้าหากอารมณ์โกรธ กลัว หรือเครียดนะครับ ความดันโลหิตก็จะสูงไปตามกันครับผม ครับสำหรับวิดีโอการสรุประบบไหลเวียนเลือดนะครับ ก็จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ